อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เปิ้ลจะมาแชร์แล้วกันนะครับเป็นวิธีการนะครับซื้อ Bitcoin นะครับผมซื้อยังไงนะครับซื้อผ่าน Exchange นะครับผมเนาะคลิปนี้จะซื้อผ่าน Exchange ของ Bitkub เรานะครับเป็นของคนไทยนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับแล้วก็จะโอน Bitcoin ที่เราซื้อเนี่ยไปไว้ใน Hardware Wallet ของเรายังไงนะครับผมตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มต้นเลยใครที่ยังไม่เคยซื้อที่ยังไม่เคยโอนนะครับผมดูคลิปนี้ทำตามได้แน่นอนตั้งแต่โอนเงินเข้าซื้อยังไงโอนยังไงนะครับผมโอเคไปดูกันเลยนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับผมเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับผมเนาะที่เราจะใช้งานนะครับของไปที่ Bitkub นะครับพิมพ์ได้เลย Bitkub Enter นะครับผม เลือกอันไหนก็ได้อันแรกอันสองนะครับ หลังจากนั้นก็ล็อกอินเข้าใช้งานให้เรียบร้อย กรอกอีเมลไป ใส่รหัสผ่านไป อ่า <coughs> ใส่ Google Authent นะครับผม ยืนยันสองขั้นตอน โอเคเมื่อเราเข้าหน้า Bitkub มาแล้วนะครับผมก่อนอื่น ต้องโอนเงินเข้าก่อนเห็นไหมครับตอนนี้เงินไทยก็ไม่มี <laughs> นะครับผมเนาะเออ ไปที่ นะครับผมไอที่เป็นรูปกระเป๋าเงินเนี้ยนะครับไปที่เงินของฉัน เลื่อนลงมาเห็นไทยบาทไหมครับผม ทำการฝากเข้าไป อันนี้คือเราฝากเงินไทยเข้าไปนะครับผม <coughs> จะเห็นว่านะครับผมเขาจะมีอยู่สองขั้นตอนเนาะระบุจำนวนเงินนะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อ่านตรงนี้เงื่อนไขของเขาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ระบุจำนวนเงินที่ เราจะฝากเข้าไป นะตัวอย่างเปิ้ลเอาแค่นี้เดียวพอนะ ตังมีแค่นี้ เพราะว่ามันต้องเสียค่าโอนด้วย ยืนยัน ทำการสแกน คิว อาร์ ให้เรียบร้อย ต่อไปสแกนแล้วก็ชำระให้เรียบร้อย ตรวจสอบข้อมูลยืนยัน เห็นไหมครับถ้าโอนสำเร็จนะครับฝากเงินสำเร็จแล้วนะครับเขาจะมีป๊อปอัพแจ้งเตือนขึ้นมา กลับไปสู่หน้าหลักกันนะครับผมทีนี้ เราก็ เดี๋ยวขอปิดแอปก่อน ทำการซื้อขาย Bitcoin ได้เลยจะทำการซื้อขายหน้านี้ก็ได้นะครับผมหน้านี้จะเป็นหน้า อ่า Market เลยนะครับผม จะอ้างอิงราคาณปัจจุบันณตอนนี้เลยนะครับเปิ้ลก็ชอบซื้อหน้านี้แหละง่ายดีนะครับเราไม่ต้องไปเลือกลิมง limit อะไรนะครับผมเนาะอ่าถ้า เราจะตั้งซื้อขายเราค่อยไปหน้าตลาดซื้อขายนะครับผมเข้ามาแล้วก็จิ้มไปที่ Bitcoin ตรงนี้ หน้านี้จะเป็น หน้าซื้อขายเหมือนกันหน้านี้จะละเอียดหน่อยนะครับผมเนาะแต่สำหรับมือใหม่ อาจจะยังไม่ต้องเข้ามาหน้านี้เพราะว่ามันจะมี เห็นไหมครับมี limit มี market มี stop limit เดี๋ยวเราจะงงกันนะครับผมถ้าเราไม่สนใจราคาไม่ได้ตั้งราคาให้อยู่หน้าแรกนั่นแหละ เนาะให้เราไปที่หน้าเมื่อกี้เลยนะครับผมไปที่รูปคนนะครับไปที่หน้าหลักนะครับซื้อขายหน้านี้เลยนะครับเราก็จะอ้างอิงราคาณปัจจุบันเลยนะครับเนาะอ่าแล้วก็เราก็เลือกสกุลเงินที่เราต้องการซื้อณตัวอย่างนี้นะครับเป็นซื้อ Bitcoin นะครับเนาะ แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องการซื้อนะครับจะระบุใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมหรือจะกดเป็นหนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมหรือเราจะจิ้มทั้งหมดที่เงินเรามีเลยก็จิ้มเข้าไปตรงที่ หนึ่งพัน ปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะจำนวนเงิน หนึ่งพัน ที่เรามีอยู่นะครับผม แล้วเขาก็จะประมาณให้ว่าเราจะได้ กี่บิตคอยน์นะครับณตัวอย่างนี้ได้ สองหมื่นแปดพัน แซดนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่น แสนล้านสิบล้านร้อยล้านเห็นไหมครับหนึ่งบิตคอยน์จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยล้านแซดนะครับผมเนาะตัวอย่างนี้ หนึ่งพัน บาทเราได้ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ แซดนะครับผมถ้าเราต้องการซื้อซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับกดซื้อ เขาก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้เรายืนยันนะครับว่า จำนวนเงินที่เราซื้อ หนึ่งพัน บาทนะครับจะมีค่าธรรมเนียมนะครับผม สองจุดห้า บาทนะครับผมเนาะเป็น แวต นะอ่านี่เห็นไหมครับถ้าเราอยากรู้ว่าค่าธรรมเนียมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่ตรงนี้ค่าธรรมเนียมในการเทรดนะครับ Market ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะเราจะอ่านเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมนะตัวอย่างนี้เปิ้ลซื้อไหวละนะครับก็ตกลงไป ออเดอร์สำเร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไง Bitcoin เราเข้ามาหรือยังนะครับผมเนาะให้มาตรงที่ รูปกระเป๋าเงินมาที่เงินของฉัน เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นว่า Bitcoin เข้ามาแล้วนะครับผม สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบแปด แสนนะครับเมื่อกี้เท่าไหร่นะ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก ใช่ไหมนะครับมันจะมีค่าธรรมเนียมเราก็เลยได้ไม่เต็มได้แค่นี้นะครับแล้วก็มีราคาวิ่งขึ้นวิ่งลงนิดหน่อยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสอืม ทีนี้นะครับถึงขั้นตอนโอนละอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นการซื้อ Bitcoin แล้วเราก็ฝาก Exchange ไว้ เราสามารถ แลกเปลี่ยนซื้อขายเทรดได้นะครับผมเนาะแต่สำหรับใครที่ ไม่ได้เทรด ซื้อเพื่อออมนะครับผม ก็โอนมาเก็บที่ Hardware Wallet นะครับผมขอเปิ้ลใช้ตัวนี้ Trezor นะครับ เนาะ การโอนมาเก็บที่ Hardware Wallet นะครับผมก็เหมือนเราถือ Bitcoin ของเราด้วยตัวเองโดยไม่ได้ฝากใครไว้นะครับผมเนาะ Exchange เราไปซื้อที่ Exchange แล้วโอนจาก Exchange มาเก็บไว้เองนะครับเราเป็นคนถือเองนะครับแต่ถ้าใครยัง ไม่ชำนาญหรือว่ายังไม่เคยมี Hardware Wallet นะครับ ก็ฝาก Exchange ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆศึกษาแล้วค่อยโอนมาเก็บเองนะครับ แต่ณตัวอย่างนี้เปิ้ลจะโอนให้เพื่อนๆดูด้วยสำหรับใครที่ต้องการโอนมาเก็บเองนะครับ เปิ้ลแนะนำนะ ค่าโอนมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ณ ตอนนี้นะ ก่อนหน้านี้มันจะประมาณ สามร้อย หรือว่า หกร้อย นะครับผมเนาะ แต่ตอนนี้ณวันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิ้ลจะโอนให้ดูนะครับ ค่าโอนประมาณ หนึ่งร้อย บาท เท่าไหร่ล่ะถึงจะคุ้มในการโอนนะครับ ถ้าเราเก็บเองเราสบายใจโอนเท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเราโอนมาเลยนะครับ เพื่อความสบายใจเราถือเองนะครับเนาะ แต่สำหรับเปิ้ลเนาะอ่ายอดถ้าเกินหมื่นเนาะก็แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะถ้าเกินประมาณหมื่นหนึ่งเปิ้ลถือว่าคุ้มละสำหรับการโอนมานะครับ คิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าโอนอะไรประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยเงิน หนึ่งพัน บาทค่าโอนหนึ่งร้อยก็คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่คุ้มแต่ตัวอย่างนี้เปิ้ลทำให้ดูเฉยๆว่าวิธีการโอนมันเป็นยังไงไปลุยกันเลยเสียบ Hardware Wallet เข้าไป ชิบขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ไปที่นะครับผม ของเปิ้ลใช้ Trezor เนาะพิมพ์คำว่า Trezor เข้าไปเลย Z O R I O Enter อืม ไปที่แอปนะครับผมใครต้องการใช้แอปก็ ดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลยแต่เปิ้ลใช้ผ่านเบราว์เซอร์นะครับปุ๊บ ขออนุญาตเพื่อนๆเอาออกด้านข้างนิดนึงนะครับผมเพราะว่า เป็น ความลับ พอเข้ามานะครับผมเราก็ใส่รหัสเข้าไปให้เรียบร้อย โอเคนะครับผมเราก็จะเข้ามาที่ Hardware Wallet ของเราแล้วนะครับ ทีนี้เราจะโอนจาก Bitcoin นะครับจาก Bitkub เข้ามา Hardware Wallet ของเราเราก็มาที่ Bitcoin ของเรานะครับผมทำการกด Receive ครับเพื่อที่จะได้ คีย์ขึ้นมานะครับผมเนาะ อ่าเป็น address ที่เราจะโอนเงินเข้ามานั่นเองนะครับ กดโชว์ไป นี้เราก็ตรวจสอบให้ตรงกันกับ Hardware Wallet ของเรานะครับ เดี๋ยวเพิ่นขอตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคสมมติเราตรวจสอบนะครับหน้า address นะครับที่อยู่ใน Hardware Wallet ให้ตรงกันกับตัว wallet ที่โชว์อยู่นะตอนนี้นะครับข้างนอกนะครับผมเนาะถ้าตรงกันแล้วเราก็กด copy ได้เลยนะครับ ทีนี้ทำยังไงต่อ ก็มาที่ นะครับ อ่า Bitkub นะครับผมเนาะ หา Bitcoin ของเรานะครับ แล้วก็กดโอนเหรียญ พอกดโอนโอนเหรียญปุ๊บนะครับผมเนาะ เห็นไหมครับ มันก็จะมี address ผู้รับนะครับผม address ผู้รับก็คือตัวเมื่อกี้แหละ ที่เรา copy จาก Hardware Wallet ของเรานะครับ เป็น address ผู้รับนะครับ ทำการวางลงไป ปั๊บ แล้วก็ ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งให้ตรงกับ Hardware Wallet ของเราที่เสียบนะครับผมเนาะ เพื่อนแนะนำว่าตรวจสอบทุกตัวอักษรจะดีที่สุด เพราะว่าเราเป็นคนรับผิดชอบเงินของเราเองนะครับ ถ้าเราโอนผิดหายทันทีนะครับผม ตรวจสอบถูกต้องแล้วนะครับผม ก็วงเงินที่เราใช้ได้ก็คือเมื่อกี้เลยนะครับ เราต้องการโอนเท่าไหร่ก็ใส่จำนวนเข้าไปนะครับณตัวอย่างนี้เพื่อนโอนหมดเลยนะครับ จิ้มหมดนะครับ เห็นไหมครับ ค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับ ณ ตอนนี้ สาม พัน แซดนะครับผม ซึ่ง สามพัน แซดณ ราคาปัจจุบันนะครับผม เดี๋ยวเปิ้ลคำนวณให้ดู calculator <coughs> นะครับผมเนาะศูนย์สี่ตัวถูกไหมเนี่ย อ่าสี่ตัว ราคาณตอนนี้ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ สามล้าน สามล้านห้า ประมาณสามล้านสี่ สามล้านห้า เปิ้ลตีเป็นสามล้านห้าแล้วกันนะครับ คร่าวๆนะครับผมเนาะ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณร้อยนะครับผมเนาะหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอเคนะครับผมเนาะนี่เห็นไหมครับ network อันนี้ก็คือ chain นะครับผมเนาะถ้าเป็นอ่า Bitcoin นะครับ chain ของเขาจะถูกต้องอยู่แล้วเป็น chain ของ Bitcoin เลยนะครับ เนาะ อ่ะโอเค ตรวจสอบข้อมูลนะครับผมทีนี้นะครับก็ กดตรวจสอบข้อมูลนะครับผม อ่าเขาจะให้ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะ เป็นไปได้ตรวจสอบเลยนะครับ โอเค เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับเนาะจำนวนที่ต้องการถอนมันจะขึ้นโชว์มาให้นะครับ แล้วก็ยืนยันไปได้เลย หลังยืนยันนะครับผม เห็นไหมครับว่า เปิ้ลทำยืนยันสองขั้นตอนไว้นะครับผมเนาะก็จะมีอ่ะ อันนี้ยืนยัน โอ ที พี ครั้งแรก ขอรหัส สอง แปด สี่ หก นะครับ ถ้าถูกต้องนะครับผมก็ยืนยัน ผ่านอีเมลด้วย โอเคนะครับ อันสุดท้ายนะครับผม authentication ยืนยันด้วย โอเค ถ้าเรียบร้อยทั้ง สาม ขั้นตอนแล้วนะครับผม กดตกลงไปนะครับผม เขาก็จะบอกว่าคุณสามารถโอนเหรียญได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม ก็ให้กลับไปดูนะครับผม ที่กด refresh สักรอบนึงว่ามีเหรียญถูกโอนเข้ามาไหม ตอนนี้ยังนะครับผม เห็นไหมครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับผมเนาะเออเพราะว่าการทำธุรกรรมของเรานะครับผม พอเราเอ่อทำ transaction ปุ๊บนะครับ มันก็จะมีการตรวจสอบนะครับผมเนาะมีการบันทึกนะครับ เข้าไปที่บล็อกเชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เวลาตรวจสอบนะครับบล็อกบล็อกหนึ่งจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม transaction โผล่ขึ้นมาที่ Hardware Wallet ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เขาจะโชว์บอกว่า pending transaction นะครับผมเนาะก็คือรอบันทึกธุรกรรมเข้าไปที่บล็อกเชนนะครับผมเนาะแต่ transaction เรานะครับผมเนาะเราถูกส่งไปแล้วนะครับผมอ่าถ้าอ่า transaction ถูกเขียนเข้าไปที่บล็อกเชนแล้วนะครับผมเนาะสถานะนะครับผมตรง pending ตรงนี้มันจะหายไปนะครับอ่ะมาดู transaction ของเราล่าสุดนะครับผมเนาะสมมติว่าลองจิ้มเข้าไปดูนะครับผมเขาจะบอกว่า unconfirm นะครับผมสังเกตดูที่ว่าเดี๋ยวดูตัวนี้นะ ตัวที่มัน confirm แล้วเขาจะบอกว่า confirm นะครับถ้า transaction ถูกเขียนลงไปในบล็อกเชนแล้วเขาจะขึ้นจาก unconfirm จะเปลี่ยนเป็น confirm นะครับผมเราก็ได้แต่รอนะครับผมนะแต่ <coughs> เราจะประมาณคร่าวๆได้ว่าเนี่ยนะครับผมเวลาในการที่เขาจะเขียนนะครับลงไปเหลืออยู่ประมาณนะครับ transaction นี้นะครับ อีกประมาณสองบล็อกนะครับผมอันนี้ตามที่เพื่อนเข้าใจนะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมเนาะอ่าอันนี้ก็เปิ้ลพยายามทำความเข้าใจเหมือนกันนะครับผมเนาะเออนี่เหลือประมาณยี่สิบสามนาที เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะครับผมว่ามัน confirm ไหมส่วนมากนะครับ ถ้า transaction ขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนมากก็นั่นแหละนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เอ่อแต่ถ้าเพื่อความชัวร์นะครับ ถ้าเราโอนเงินให้กันนะครับผมจำนวนมันเยอะนะครับ เราต้องรอ confirm ก่อนนะครับผมเนาะก่อนที่จะเวลาเราซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ ก่อนที่จะเอาสินค้าให้คนอื่นไปนะครับผมนั่นแหละก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับทำตามคลิปนี้ทำได้แน่นอนนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ